แล้ววันนี้เมียผมก็แต่งตัวสวยอีกแล้วแล้วก็มาสายด้วยแต่ถ้าคิดว่ามาสายเพราะแต่งตัวสวยแล้วเราก็คิดผิดนี่คือสาเหตุ
ลูกรถไม่กวนนะคะทำเล็บเล็บแหว่งเติมเองที่บ้านทำเองที่บ้านและเป็นคนสวยที่เก่งค่ะ
ตัวนี้ชื่อกล้วยหอมเบอร์รี่ กาฟิลฟักทองไอ้แก๊งพวกนี้แหละครับที่ทำให้เมียผมไปทำงานสาย
อืม
โอ้ยเขาติดกระเด็นเต็มมือเลยเนี่ย
เอาล่ะขี้รังแค อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งคุณแม่นะคะว่าคุณแม่เอื้องเนี่ยจะสวยขนาดไหน
คุณแม่คะงานนี้เขาไม่ใหญ่แน่นะวิ
แต่แม่มึงอะหัวใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เจ้าสาวนะคะอันนี้แม่เจ้าบ่าว
แต่งหน้าแต่งตาเกินเจ้าภาพตลอด
อ่าเป็นเจ้าที่
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องควรเคารพไหว้กูเดี๋ยวนี้
เออตีนใหญ่กว่าศาลหลักเมืองก็ MadamPam เนี่ยค่ะ
อะไร
แจ้งก่อนเดี๋ยวต้องมีคนคอมเมนต์
ว่าโตแตกแล้วยังวันนี้ไม่แตกค่ะ
คราบขาวๆเนี่ยคราบเทียนนะครับไม่ใช่คราบผัว
เมื่อเช้านะคะคุณแม่เนี่ยไม่เชื่อมือ MadamPam แล้วสรุปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณแม่ขา
คนทั้งงานเนี่ยปลื้มว่าสีฉันน่ะสวย
โอ
โอ้ยแล้วก็พอบอกถามกันใหญ่เลยว่าแต่งหน้าที่ใคร
้ย นี่เห็นไหม
อ่า
โอ้ยดิฉันก็บอกว่า MadamPam
ใช่เพราะคุณแม่มาบล็อกตาดำเป็นหน้าตายาแดงหุงหงาเลยค่ะ
ใช่ไหม โอ้ ยเราเป็น อืม
ดูอยากแต่งคุณแม่แบบเต็ม steam มากกว่านี
ใช่ใช่แต่คุณแม่เหลือเวลาให้น้อยไปหน่อย
้แต่คุณ อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณแม่เรื่องมาก
อืมพูดจริงอีกแล้วเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
ไม่ไม่ไม่คุณแม่ไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้ก็ยังสวยนะคะ
อ่ะ
อ่าขนาดไม่มีขนตาปลอมนะคะก็ยังสวยหวานนะคะลิปสติกเนี่ยไม่รู้หายไปไหนหมด
ลบหมดแล้วนะ อื ม หายเรียบร้อย
สามีไงไม่หายไปอยู่กับสาม
รู้จริง เนี่ยรู้จริงเพราะว่าอันเนี้ยก็เกี่ยวกับเมื่อกี้แต่งหน้า
ี
เออ
นั่นแหละ เกิดเหตุ
ว่าไม่ได้นะจ๊ะว่าไม่ได้นะจ๊ะ
คุยกับคุณแม่เพลินรู้ตัวอีกทีหนึ่งเอ้าแต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว
เราจะให้เจ้าสาวนะคะ
คุณแม่เจ้าบ่าว
ได้ดูอ๋อแม่เจ้าบ่าวได้ดูกระจกค่ะ
ค่ะ สวยทุกตอนค่ะ
สรุปไม่ใช่ฝีมือช่างแต่งหน้า
ช่างทาตัว <laughs> แม่คุณแม่เป็นสี่เหลี่ยมเลยอะตอนเนี้ย
สวยมากอ่ะ สวยมาก
คนละลุคกับเมื่อเช้าเลยเนาะ
โอ้ถูกใจมากเลยอ่ะถูก
ก็แล้วลุกกัน ชอบใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวใส่ชุดเดี๋ยวรอคุณแม่ใส่ชุดนะคะ
โอ้ยคุณแม่สวยมากๆเลยครับ คนซ้ายคนขวากลายเป็นแม่ลูกโดยสมบูรณ์แบบแล้วครับ
คุณแม่บอกว่าครั้งนี้เนี่ยจองยากมากดีใจที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอบคุณคุณพี่เมื่อสักครู่นี้ด้วยเขาชื่ออะไรนะคะเจเจอะไรนะคะ
อ๋อเจ๊ไซเอง
เจไซเอ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุน MadamPam นะคะไม่มีแม่แม่ไม่มีทุกคนไม่มี MadamPam ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะเจ้าสาวนึกถึงมรดกไว้ค่ะ
<laughs> เมียจ๋าฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยที่แต่งลูกค้าออกมาสวย